สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังเจ้าต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการผู้ว่าพบประชาชนประจำสัปดาห์นี้นะเจ้าก็เป็นแห่งรายการหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ปะกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะเจ้าซึ่งติดนี้เนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาก็คือท่านผู้ว่าชูชาติกีฬาแปงดังอุนังจากกับสมัยต่ำหรือว่าสุดาดูงามและตอนนี้เราไปทักทายท่านผู้ว่ากันก่อนสวัสดีเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
สวัสดีครับคุณสุดาครับสาวไม่ต่ำท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพะเยาทุกท่านครับ
เจ้าวันนี้นี่ท่านผู้ว่ามาเอง
ครับ
นะเจ้าอย่างน้อยนี่มีภารกิจหลายอย่างอยู่เรื่องแรกเลยเจ้าท่านผู้ว่าเจ้าสมัยต่ำอยากจะเรียนถามท่านผู้ว่าถึงบรรยากาศของการจัดงานวันท้องถิ่นไทยจังหวัดพะเยาประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ้าเจ้าท่านเจ้า
ครับเมื่อวันอังคารที่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมานะครับเป็นวันที่เป็นห้องวันท้องถิ่นไทยนะครับที่
ค่ะ
ทุกจังหวัดก็จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับที่พระองค์ท่านได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าคือประกาศใช้พระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพรศหนึ่งร้อยสิบหกขึ้นอันเป็นต้นแบบการดำเนินงานสุขาภิบาลนะครับพอถึงปีรศหนึ่งร้อยยี่สิบสามองค์ได้เสด็จประพาสต้นที่ตำบลท่าฉลอม
ค่ะ
และก็ตำบลมหาชัยซึ่งปัจจุบันก็คือจังหวัดสมุทรสาครนะครับทรงเล็งเห็นถึงความพร้อมของตำบลท่าฉลอมซึ่งในขณะนั้นถือว่าเป็นชุมชนที่มีความเจริญนักกว่าที่อื่นๆแล้วก็ได้ตัดสินพระทัยนะประกาศจัดตั้งสุขาภิบาลตำบลท่าฉลอมขึ้นเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองนอกมณฑลกรุงเทพแห่งแรกของประเทศไทยเมื่อวันที่สิบแปดมีนาคม
ค่ะ เจ้า
ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับก็เป็นตรงกับรศหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะซึ่งก็เป็นที่ประจักษ์ว่าทรงมีพระบรมราโชบายที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนในท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการบริหารราชการซึ่งจากผลการทดลองจัดตั้งสุขาภิบาลที่ตำบลท่าฉลอมดังกล่าวก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างนักนะครับซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครองของประเทศตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ
เจ้า อืม
แล้วก็พร้อมกันนั้น รัชกาลที่ห้าและสมเด็จพระเจ้าบรมเธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
เจ้า
ก็ได้วางหลักฐานการพัฒนาท้องถิ่นรูปแบบการปกครองตนเองต่างๆให้มั่นคงตราบจนถึงปัจจุบันซึ่งปัจจุบันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศของเขาก็มีถึงห้ารูปแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตในในปัจจุบันองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ
เจ้า ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีกรุงเทพมหานครหรือกทมแล้วก็มีเมืองพัทยาอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งในวันที่สิบแปดก็ถือว่าเป็นวันที่ได้รำลึกถึง
เจ้า
จุดเริ่มต้นของการปกครองท้องถิ่นดังกล่าวนะครับซึ่งในส่วนของจังหวัดพะเยา ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาพร้อมกับข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ได้มาจัดพิธีการกันเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลรัชกาลที่ห้าเราใช้สถานที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์
เจ้า
รัชกาลที่ห้าบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพะเยาเป็นสถานที่ประกอบพิธีในช่วงเก้าโมงเช้านะครับของของวันที่สิบแปดดังกล่าวนะครับแล้วก็ได้มีการ
โอ้ เจ้า
ถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรตินะครับเป็นการแสดงกตัญญูกตเวทีนะครับ ที่พระองค์ท่านได้พระราชทานในเรื่องของการปกครองท้องถิ่นดังกล่าวนะครับถือเป็นวันสำคัญของ
ค่ะ อืม
ชาว ท้องถิ่นทั้งหลายทั่วประเทศแต่ละจังหวัดก็จัดงานกันในส่วนของจังหวัดพะเยาเราก็ได้จัดดังกล่าว
เจ้า เจ้า
หลังจากนั้นก็ในในช่วงตอนขวายของวันดังกล่าวนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาก็ได้ร่วมกับทางจังหวัดจังหวัดทหารบกพะเยานะครับแล้วก็ทางอบต.ในพื้นที่ก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมสร้างฝายหลวงครับ
ค่ะ โอ้ที่ไหนบ่ฮู้เจ้าท่าน
นะครับ เพิ่นฮ้องว่าฝายหลวงชะลอน้ำสนองพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่บ้านปินหมู่เก้านะครับตำบลบ้านปินอำเภอดอกคำใต้นะครับผมผมก็ได้ตัวไปร่วม
อ๋อ เจ้า
ให้กำลังใจนะครับบรรดาทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องประชาชนรวมทั้งกำลังพลทหารจากค่าย
อืม เจ้า อ๋อ
กุนเจียงธรรมิกราชนะครับของจังหวัดทหารบกพะเยาโดยท่านพลตรีชัยวัฒนารุณผู้บังคับการจังหวัดทหารบกก็ได้นำกำลังพลทหารไปร่วมทำฝ่ายกันนะครับซึ่งพูดถึงเรื่องฝ่ายเนี่ยก็ได้ทำกันมาหลายแห่งในช่วงเวลานี้นะฮะทางจังหวัดพะเยาเฮานะครับผมก็ได้สนับสนุนงบประมาณของงบยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดจำนวนหนึ่งให้กับทางจังหวัดทหารบกพะเยานะฮะ
เจ้า ค่ะ อ๋อ
ได้ได้ช่วยเป็นหน่วยงานหลักดำเนินการนะครับเพราะว่าจะเป็นที่ตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกำยาว
ค่ะค่ะ อืม เจ้า
แล้วก็ที่ตำบลบ้านปิน
เจ้า
อำเภอดอกคำใต้นะครับ ได้ได้ทำกันไปอย่างน้อยสามแห่งซึ่งการเริ่มต้นดังกล่าวนั้นก็ได้รับความสำเร็จนะครับแล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาท่านนายกวรวิทย์
ค่ะ
บุญศิริพร้อมกับคณะของเพื่อนเพื่อนก็ได้ไปร่วมสังเกตการณ์แล้วก็หันว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วท่านก็สนับสนุนมีการขยายผลเพิ่ม
อืม เจ้าอ๋อ
ทางกอรมนภาคสามกองทัพภาคอีสานเพิ่นก็ได้
ค่ะ
อนุเคราะห์ ให้อาจารย์เพทายปทุมทองซึ่งเป็นที่ปรึกษากรมนภาคภาคสามเนี่ย
อือฮึ
ซึ่งเป็นเป็นผู้ในการรณรงค์สร้างฝายหลวง
อ๋อ
มีประสบการณ์ในการทำฝาย
เจ้า
มาหลายจังหวัดนะครับก็ส่งมาช่วยจังหวัดพะเยาด้วย
เจ้า อืม
ก็มาให้คำแนะนำก็เป็นฝายที่ทำจากวัสดุง่ายๆเป็นวัสดุท้องถิ่นโดยเฉพาะใช้ไม้ไผ่เนี่ยแหละ
ค่ะ อ๋อ
นะครับตัดไม้ไผ่มาแล้วก็เอามาปักเป็นลักเป็นคอกนะฮะเอาใช้ตอกมัดนะครับ
อืม อ๋อ
ทำเป็นคอกเป็นคอกแล้วก็ใช้กระสอบ
เจ้า
ฟางเนี่ยนะบรรจุทรายผสมปูนซีเมนต์นะฮะหรือว่าอาจจะเป็นเศษดินต่างๆที่มีอยู่ในบริเวณหน้าฝายเนี่ยแล้วก็เอาพี่น้องชาวบ้าน
อ๋อ เจ้าเจ้า อื
เอาทั้งกำลังทหาร
เจ้า
เจ้าหน้าที่ต่างๆที่ไปร่วมกันก็ช่วยกันบรรจุลงไปในถุงแล้วก็มัดปากถุงแล้วก็ช่วยกันขนช่วยกันยกเอาไปเรียงลงไปในคอกไม้ไผ่
อืม อ๋อเจ้า
เป็นจั้นเป็นจั้นเป็นจั้นนะครับจนกว่าครบได้ตามแนวตามขนาดได้ความสูงความกว้างเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการใช้ปูนซีเมนต์นะครับผสมทรายอย่างเนี้ยเป็นทำเป็นคอนกรีตเททับแถมครั้งหนึ่ง
อืม อ๋อ เจ้าเจ้า
นะครับก็ทำให้ได้ฝายที่มีความมั่นคงแข็งแรงทางอาจารย์เพทายเพิ่นบอกว่าสามารถใช้งานได้บ่ต่ำกว่าสิบปีแล้วก็ค่อนข้างประหยัดงบประมาณได้นัก
เจ้าอ๋อค่ะ
อันนี้ก็ทำให้ คนที่ได้ไปร่วมกิจกรรมไปหันด้วยตาเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นมั่นใจถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับสามารถที่จะกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง
ค่ะ เจ้า ค่ะ
แล้วก็ป้องกันน้ำไหลหลากในฤดูฝนนะครับก็ทำให้มีความคิดที่จะขยายเพิ่มเติมขึ้นซึ่งผมก็ได้จัดงบประมาณของงบพัฒนาจังหวัดแถมส่วนหนึ่งที่จะทำเพิ่มนะครับแต่ที่จะทำเพิ่ม
อืม เจ้า อ๋อ
ก็ได้ไปดูกันที่อำเภอเชียงคำ
เจ้า
นะครับก็ก็ไปดูบนพื้นที่กันแล้วนะครับแล้วก็อาจจะเป็นอำเภอเชียงม่วนอำเภออื่นด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการ
อืม ค่ะ
ความพร้อมของคนในพื้นที่ที่สำคัญก็คือบ่ใช่ว่าเฮ้ยทางทหารเฮ้ยทางหน่วยงานไปทำแต่เจ้าบ้านนั่งพอเฉยๆคงเมานะฮะ
<laughs> เจ้า
คือต้องต้อง
เจอกันแล้วท่านล่ะอ๋อเจ้า
ช่วยกัน ครับ ร่วมคิดร่วมทำต้องทำเป็นลักษณะของของการ รวมพลัง
เจ้า
ร่วมมือกันนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ได้อู้กับรู้อู้จากันแล้วนะครับแล้วก็ก็คงจะทำไปเรื่อยๆในช่วงนี้เพราะว่าจังหวัดพะเยาเราก็ประสบปัญหาเรื่องของภัยแล้ง
เจ้า เจ้า
เรื่องของน้ำโดยเฉพาะยิ่งแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรนี้ก็หลายพื้นที่ก็ประสบปัญหานะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งผมได้ไปหันกับตาแล้วหลังจากที่ไปทำที่บ้านปิน
อ๋อ เจ้า เจ้า
อำเภอดอกคำใต้เนี่ย
เป็นได้เจ้านั่น
หลังจากทำแค่สองอาทิตย์น้ำขึ้นมาบ่ต่ำกว่าสองเมตร
เออ <chuckles>
ไปไปเยี่ยมวันนั้นเนี่ยหันชาวบ้านมาดูน้ำกันมีความสุขนะฮะว่าเกิดความอุดมสมบูรณ์ขึ้นละอ่อนนี่โอ้โหโดดน้ำเล่นน้ำกันสนุกสนาน
เจ้า ค่ะ อ๋อมีละ เล่น <laughs> เจ้า
นะครับก็เดือนจีปีใหม่ที่มาถึงนี่ก็คงได้ไปไหนเล่นน้ำปีใหม่กันเท่านั้นนะครับอันนี้ก็หันชัดเจนเลยครับว่าแทนที่ปล่อยให้น้ำแห้งขอดไหลลินอยู่ก้นห้วยก้นหนองนะฮะ
เจ้า ค่ะ อืมเหมือนกักเก็บน้ำไว้
เดี๋ยวนี้กักขึ้นมาน้ำน้ำนักขึ้นนะครับแล้วก็จะเกิดประโยชน์นะครับอันนี้เราก็จะทำกันในช่วงนี้อย่างเต็มที่เป็นความร่วมมือที่หันผลได้ชัดเจน
อ๋อค่ะ อืม เจ้า
นะครับในระยะเวลาที่ อันสั้นนะครับหันผลได้ได้รวดเร็วนะครับทางทหารท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบกนะฮะพลตรีชัยวัฒน์นรุณพร้อมกับฝ่ายเสนาธิการทางทหารเพื่อนเนี่ยเพิ่นเพิ่นร่วมมือดีมากนะฮะเอาทหารมาช่วยกันตลอดทุกจุดที่ไปเนี่ยเพิ่น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เจ้า เต็มที่อืม
อาสาที่จะมาช่วยพี่น้องประชาชนครับทั้งจังหวัดเราก็สนับสนุนเป็นเรื่องงบประมาณเท่าที่มีอยู่เงินเหลือเงินอย่างต่างๆก็พยายามเคาะคอกันมาเอาไป
อืมเจ้า
คือเพื่อนเพื่อที่จะไปซื้อวัสดุที่จำเป็นโดยเฉพาะปูนซีเมนต์มันต้องซื้อนะฮะแต่ก็หันว่าได้รับการอนุเคราะห์จากทางบริษัทปูนซีเมนต์ที่เป็นให้ราคาที่
เจ้า เจ้า อืม ค่ะ
ที่ถูกกว่าท้องตลาด
อ๋อ
เพื่อนก็อยากจะช่วยอย่างนี้นะฮะ
เจ้าเจ้า
แล้วก็ทางท้องถิ่นบอกว่าเป็นอบจอบตในพื้นที่ก็หันความ หันผลประโยชน์
เจ้า
ก็ได้เข้ามาร่วมมือนะครับ
อืม
มาสนับสนุนเครื่องจักรกลเรื่องงบประมาณบางส่วนอย่างก็ทำกันไป
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ก็ก็จะช่วยในเรื่องอย่างนี้เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้นะครับเพราะว่าจะเป็นในส่วนของราชการจังหวัดในส่วนของทหารอยู่ในค่ายก็ยังออกมาช่วยชาวบ้านได้นะครับแล้วก็
ค่ะ เจ้า
ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีหน้าที่ดูแลในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่พี่น้องประชาชนก็มาช่วยกันที่สำคัญพี่น้องประชาชนเจ้าของพื้นที่ต้องลงมาช่วยกันด้วย
เจ้า อืม
นะครับเพราะว่าเป็นผู้รับประโยชน์โดยตรงครับ
ค่ะ มันจะว่าทหารเปิ้นนักอยู่แล้วบ่ไปอะ <laughs> เนาะแต่ว่าบอกต้องช่วยกันนะท่านเนาะ
ครับ
เจ้า
ครับ
จากเรื่องของวันท้องถิ่นไทยเจ้ามาที่โครงการอบรมปลูกฝังสำนึกฮักความสามัคคีเสริมสร้างความปรองดองจังหวัดพะเยาก็เจ้าท่ามกลางสถานการณ์ไม่ได้โครงการนี้ดีเนาะท่านผู้ว่าเนาะ
ครับกระทั่งจังหวัดพะเยาได้มอบหมายให้ทางที่ทำการปกครองจังหวัดนะครับจัดโครงการปลูกฝังสำนึกรักสามัคคีเสริมสร้างความปรองดองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้นนะครับโดยได้คัดเลือกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบหรือพรสจากทั้งเก้าอำเภอจังหวัดพะเยานะครับมาอบรมกันจำนวนประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับมาอบรมกันที่บริเวณบ้านบ้านบัวนะฮะหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองพะเยา
เจ้า อ๋อเจ้า
นะครับใช้เวลา สี่ห้าวันด้วยกันนะครับ
อืม
โดยมีการอบรมในพื้นที่บ้านบ้านบัวหมู่สี่ตำบลบ้านตุ่นนะครับเพราะว่าบ้านบ้านบัวนั้นเป็นหมู่บ้านพัฒนาตัวอย่างในเรื่องของศูนย์เรียนรู้ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงได้รับรางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาแล้วแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ว่าหน่วยงานต่างๆนะครับต่างบ้านต่างช่องกับเพื่อนก็จะมาดูงานกันที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้คนพะเยาได้ไปศึกษาเรียนรู้ในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ใช้บริเวณศูนย์เรียนรู้ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านบ้านบัวหรือบ้านดอกบัวเนี่ยหมู่สี่ตำบลบ้านตุ่นเป็นสถานที่อบรมแล้วก็ได้นำคณะทั้งหมดเนี่ยไปดูงานที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริด้วยนะครับซึ่งก็จะได้ไปเรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการรักษาป่าต้นน้ำ
ค่ะ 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 อ๋อ เจ้า ค่ะ
การฟื้นฟูป่าการประกอบอาชีพต่างๆในส่วนของด้านการเกษตรมากมายทั้งผักทั้งป่าทั้ง
อืม
อาชีพเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะฮะการปลูกแฝกอะไรทั้งหลายนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนวิทยากรทั้งจากมหาลัยพะเยานะครับจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองพะเยาสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาช่วยไปให้ความรู้กับผู้เข้ารับการอบรมทั้งหมดนั้นก็เพื่อที่จะให้บรรดาผู้เข้ารับการ
เจ้า
อบรมดังกล่าวนั้นได้เข้าใจถึงแนวคิดในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของแนวทางที่ได้รับเป็นโครงการพระราชดำริ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะเอาไปขยายผลในหมู่บ้านของตัวเก่านะครับแล้วก็ทำให้พี่น้องชาวบ้านนั้นได้รับความคิดที่จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับสภาพของชุมชนภูมิสังคมนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราต้องการที่จะให้ผู้นำเนี่ยได้ได้เป็นตัวอย่าง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับในการที่จะเข้ามา ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันสร้างความใกล้ชิดกันนะครับเป็นการสร้างความสามัคคีสร้างพลังสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นนะครับเพราะคนมาอยู่ด้วยกันก็จะทำให้มีความใกล้ชิดกัน
เจ้า ค่ะ
จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ
อืม
แล้วก็เอาเรื่องดีๆเอามาอู้เอามาถ่ายทอดกันฟัง
ค่ะ
เราจะได้เกิดเป็นความคิดอันเดียวกันนะครับบ่มีความคิดที่แตกแยกแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายต่างๆโดยเฉพาะผู้นำที่มาอบรมนั้นก็ถือว่าเป็นคนของแผ่นดิน
เจ้า ค่ะ
นะฮะเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงมหาดไทยที่จะมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขดูแลความสงบความร่มเย็นให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองนะครับอันนี้ก็ได้ได้ไปอบรมกันนะครับแล้วก็ได้รับประโยชน์จากสาระในเรื่องการเรียนรู้ต่างๆนะครับทั้งที่บ้านบัวก็ดีทั้งที่ห้วยหงไคก็ตามนะครับอันนี้เราก็ได้พยายามทำให้เกิดขึ้นนะครับก็
ค่ะ เจ้า
ก็เชื่อว่าผู้อบรมทั้งหมดเนี่ยก็จะได้เก็บเกี่ยวเอาความรู้ประสบการณ์ต่างๆจากวิทยากรและจากการศึกษาดูงานเอาไปเป็นตัวอย่างไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติในการที่จะนำพาพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่คือมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะก็ตกลึกเป็นอันเดียวกันความคิดเดียวกันนะเจ้า
ครับ
จากเอ่อเรื่องของโครงการปลูกฝังจิตสำนึกฮักสามัคคีมาตีโครงการกระทรวงแรงงานนัดพบประชาชนคนพะเยาเจ้าท่านเจ้า
ครับเมื่อวันพุธที่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับทางกระทรวงแรงงานก็ได้มอบหมายให้จังหวัดพะเยาจัดงานใช้ชื่อว่าโครงการกระทรวงแรงงานนะครับพบประชาชนจังหวัดพะเยาขึ้นนะครับบริเวณศาลาประชาคมศาลากลางจังหวัดพะเยานะครับซึ่งจัดในช่วงเช้าของของวันดังกล่าวนะครับซึ่งก็เป็นนโยบายของกระทรวงแรงงานที่
ค่ะ
ให้จังหวัดพะเยาเฮานะครับได้ดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของการทำการทำงานเพื่อหารายได้นะครับสร้างฐานะให้กับครอบครัวโดยเฉพาะเป็นภารกิจสำคัญเร่งด่วนประการหนึ่งของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาความยากจนในเรื่องของเศรษฐกิจ
เจ้า
ต่างๆนะครับซึ่งก็ ปัจจุบัน พี่น้องประชาชนมีภาระในเรื่องค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพนะครับก็รัฐบาลก็ต้องการเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มกำลังซื้อส่งเสริมสวัสดิการทางสังคมแล้วก็มีมาตรการหลายๆประการที่จะช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะครับทางสำนักงานแรงงานจังหวัดพะเยาเนี่ยนะครับก็ได้ร่วมกับทุกภาคส่วนในจังหวัดพะเยาจัดงานดังกล่าวขึ้นเพื่อบูรณาการภารกิจของกระทรวงแรงงานกับหน่วยงานต่างๆเพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนในรูปแบบต่างๆโดยคำนึงถึงประโยชน์โดยตรงซึ่งในกิจกรรมวันดังกล่าวนั้นก็จะมีในเรื่องของการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสในงานในอาชีพ
ค่ะ ค่ะ เจ้า ค่ะ
เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ การเป็นประชาคมอาเซียนโดยนะครับซึ่งก็จะมีการ
ค่ะ
ความรู้มีการพัฒนาฝีมือมีการสาธิตอาชีพต่างๆนะครับแล้วก็มีกลุ่มต่างๆก็มาจัดซุ้มต่างๆนะครับในการสาธิตอาชีพต่างๆที่สำคัญก็คือมีการรับสมัครงานนะครับมีตำแหน่งงานว่างถึง
อืม เจ้า อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อย ตำแหน่ง
โอ้โฮ เยอะเลยเจ้า
ก็มีสถานประกอบการบริษัทห้างร้านต่างๆก็มาเปิดรับสมัครโดยตรงนะครับก็มีผู้มาลงทะเบียนกันมากมายก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะครับที่ได้รับบริการจากการจัดงานดังกล่าวขึ้นนะครับ
ค่ะอ๋อ ค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นโครงการของกระทรวงแรงงานนะเจ้า มาที่โครงการสร้างฝายขยายป่าที่อำเภอเจียงคำเจ้า ท่านเจ้า
ครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่คล้ายๆกับที่ผมพูดไปตั้งแต่ก่อนหน้าที่ว่าทางบ้านท้องถิ่นไทยที่ไปจัดกันที่บ้านปินนะครับ
เจ้าอ๋อ มันปินค่ะ
ก็เป็นโครงการคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นโครงการที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือกองสลากกรุงเทพนะ
อ๋อ <chuckles> เจ้า
เพิ่นได้ร่วมกับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสส่วนกลาง
เจ้า เจ้า
ได้ร่วมกันดำเนินงานตามนโยบายการใช้ทรัพยากรและความร่วมมือระหว่างกัน ดำเนินโครงการสร้างฝายขยายป่าในเขตลุ่มแม่น้ำหลักภาคเหนือตอนบนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดปัญหาความเดือดร้อนจากสภาวะน้ำป่าไหลหลาก
ค่ะ
อันเนื่องมา มาจากปัญหาน้ำท่วมแล้วก็การชะล้างหน้าดินจนเกิดการพังทลายของดินนะครับซึ่งโครงการดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นกิจกรรมความรับผิดชอบต่อสังคมหรือภาษาฝรั่งว่า ซี เอส อาร์
ซี เอช อาร์ เจ้า
ของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับซึ่งเพิ่นเพิ่นก็ได้ทำไปในบางพื้นที่แล้วที่
อืม
จังหวัดพะเยาเพิ่นได้เลือกทำที่บ้าน บ้านบ้านบ้านปี้นะครับ
บ้านปี อ๋อมีอัน
ตำบลเวียงอำเภอเชียงคำนะครับก็ทำระหว่างวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะเพิ่นก็นำคณะ
เจ้า อืม เจ้า
จากกรุงเทพนะครับมากันจำนวนนักเหมือนกันนะครับมา
อ๋อค่ะ
พักค้างกันที่บ้านสถานนะตำบลภูซางอำเภอภูซาง
อ๋อเจ้า เจ้า
แล้วก็มาทำฝ่ายกันที่บ้านบ้านปี้นะครับตำบลเวียงอำเภอเชียงคำนะครับซึ่งก็ผมก็ได้
อืม
ไปร่วม กิจกรรมเพิ่นไปพบปะท่านพลตำรวจตรีอรรถกฤษธารีชัดซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงาน
ค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นเพิ่นนำทีมมาเองนะฮะ
อ๋อเจ้า เจ้า อืม
ก็ได้มาปะพี่น้องชาวบ้านพร้อมกันนั้นก็มีผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ของธกส
ธกสเจ้าอืม
กรุงเทพนะฮะ ก็นำคณะมานะครับพร้อมกับมีหน่วยงานในพื้นที่ธกสภาคเหนือทั้งในพื้นที่พะเยาเชียงคำอย่างก็ไปร่วมกันพร้อมกันนั้นก็เช่นเดียวกันนะฮะมีทางฝ่ายทหารจังหวัดทหารบกพะเยาท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพะเยาพลตรีชัยวัฒน์รุณก็ไปร่วมเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เขาทำ
ค่ะ ค่ะ อยู่แล้ว
อยู่แล้วนะฮะก็ไปร่วมนะครับก็เป็นสถานที่ที่
โอ้ <chuckles>
เป็นพื้นที่ต้นน้ำนะฮะเพิ่นฮ้องว่าชุมชนบ้านปีตรงนั้นนั่นก็มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยระบบนิเวศเข้าไปก็มีทั้งผึ้งทั้งจักจั่นฮ้องกันเต็มไปหมด้
อืมเจ้า โอ ธรรมชาตินะเจ้าเนาะท่านเนาะโอ้เจ้า
ครับ ก็มีความร่มรื่นนะครับเพิ่นก็สร้างฝายขึ้นแล้วก็ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
เพิ่นก็สนับสนุนงบประมาณนะครับให้มาสร้างดังกล่าวนะครับแล้วก็มีการร่วมมือกันหลายฝ่ายแบบเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืม เจ้าเจ้า
ก็ช่วยกันแปลงฝายนะครับชาวบ้านก็มาร่วมงานตัวนะครับพร้อมกันนั้นทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นก็มอบเงินงบประมาณให้กับ หมู่บ้าน
ค่ะ
ชุมชนหน่วยงานต่างๆนะฮะที่ร้องขอเพิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านสถานทั้งแม้กระทั่งค่ายทหารจังหวัดทหารบกรู้สึกจะได้งบประมาณที่ได้ขอไปไว้ก่อนหน้านะ
อ๋อเจ้า
เพื่อเอามาพัฒนาในเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ เครื่องดุริยางค์
อ๋อ
ของจังหวัดทหารบกที่จะเอามาบริการ
เจ้า
งานพิธีการต่างๆนะครับอันนี้ก็ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นก็ได้ทำพิธีมอบ
ต่างๆอืมเจ้า อ๋อ
เงินดังกล่าวให้ตัวนะครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ได้ไปร่วมแล้วก็หันถึงความร่วมไม้ร่วมมือนะครับมันนึกถึงว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นยังอุตส่าห์มาถึงบ้านเฮานะครับ
<laughs>
เป็นห่วงเป็นใย
เจ้า
คนบ้านเฮา
เจ้า
เพราะนั้นคนบ้านเฮาก็ต้องตื่นตัวในเรื่องเหล่านี้นะครับในเรื่องของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเรื่องของป่าเรื่องของต้นน้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับต้องช่วยกันนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้คนบ้านอื่นเมืองอื่นเพิ่น
มาช่วยติ๊ก
เพิ่นมาทำให้แล้วเฮาบ่ได้อย่างอันนี้ต้องต้องช่วยกันแท้ๆนะครับ
<chuckles> ๆเจ้า
ก็จะเป็นประโยชน์นะครับกับอันคนบ้านเฮาเอง
ค่ะ
หมู่เฮาเองนะครับที่จะได้ความร่มรื่นได้ความชุ่มชื้นได้น้ำใจตลอดปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะจ๊ะมาตีเรื่องของโครงการของทางจังหวัดของเจ้าท่านโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนหรือว่าจังหวัดเคลื่อนที่เดือนนี้จะทางจังหวัดไปไหนนะเจ้าท่าน
ครับ ครับไปที่ โรงเรียนบ้านดอนลาว
อ๋อ
บ้านดอนลาวหมู่ที่แปดตำบลเจดีย์คำอำเภอเชียงคำเมื่อวันพฤหัสที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องหลังจากที่ผมไปร่วมที่
เจ้า อ๋อ
กิจกรรมโครงการสร้างฝายขยายป่าของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบ้านปีตำบลเวียงแล้วก็ต่อไปที่โรงเรียนบ้านดอนลาว
เจ้า
นะครับตำบลเจดีย์คำซึ่งณที่นั่นก็มีส่วนราชการของจังหวัดพะเยาทางเหล่ากาชาดทางทางอำเภอเชียงคำนะครับก็ได้ไปพบปะพี่น้องประชาชนตำบลเจดีย์คำซึ่งมีอยู่สิบสองหมู่บ้านด้วยกันนะครับ
เจ้า
ก็ได้มาร่วมรับบริการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำเดือนมีนาคมซึ่ง
ค่ะ
โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนก็คือจังหวัดเคลื่อนที่
เจ้า
นะครับที่แต่ละครั้ง แต่ละเดือนเขาก็จะไปเดือนละหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ครั้งหนึ่งอำเภอครั้งนี้ก็เป็นอำเภอเชียงคำนะครับซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่มีความสนใจมาพบปะ
อืม
รับบริการจำนวนนักเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ร่วมประกอบพิธี ในการนำกล่าวคำปฏิญาณถวายความจงรักภักดีปกป้องสถาบันสำคัญของชาติเพื่อเสริมสร้างความสมานฉันท์ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงสดุดีมหาราชานะครับพร้อมกันนั้นก็มีการ
อืม ค่ะ
มอบพันธุ์ป่านะครับให้กับกำนันในตำบลเจดีย์คำ
อ๋อ
สี่หมื่นตัวนะครับ
เจ้า โอ้ เจ้า
มอบเงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้
อืม
มอบถุงยังชีพให้กับคนชราผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
จากเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยานะครับห้าสิบชุดนะครับพร้อมกันนั้นก็ได้ให้บริการงานหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆตั้ง
อืม
สี่ห้าสิบ หน่วยนะก็ไปกันเหมือนปกติทุกๆเดือนนะครับ
ค่ะ อ๋อ เจ้า
ก็พี่น้องประชาชนก็ได้รับบริการได้ให้คำปรึกษาแนะนำรวมทั้งได้มันมีหลายอย่างเนาะแม้กระทั่งทั้งหมอก็ไปตรวจรักษาพยาบาลโดยทาง
อืม อ๋อ ไปตัว เจ้า
เรือนจำก็ไปบริการตัดผมฟรีอย่างนี้นะครับ
เรือนจำอ๋อเจ้า
เรือนจำพะเยาเขาเนี่ยนะไปตัวนะครับ
อ๋อเจ้าแหละ <chuckles> เออ
ทางกศน.ก็มีรถเคลื่อนที่ไป
เจ้า
บริการให้คนได้ไปเรียนรู้
เหมือนหนังสือเหรอเจ้าแหละอ๋อ
ข้อมูลหนังสือทาง ต่างๆนะครับ
เหมือนห้องสมุด
แล้วก็วิทยาลัยการอาชีพเชียงคำก็ไปให้บริการซ่อมเครื่องยนต์ฟรีนะฮะรถมอเตอร์ไซค์ถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างฟรีหมดนะฮะทางเกษตรทาง
ค่ะ อืมเจ้า อ๋อ
ทางปศุสัตว์ทางที่ดินทางอัยการทาง
ค่ะ ค่ะ
มากมายกับทุกหน่วยของจังหวัดพะเยาเขาก็ไปกันพี่น้องประชาชนก็รู้สึกจะดีอกดีใจ
อืมเจ้า อืม
ที่ทางหน่วยงานต่างๆไปเยี่ยมเยียนแล้วก็นำบริการต่างๆไปถึงที่โดยไม่ต้องเสียเวลามาติดต่อที่ตัวจังหวัดนะครับพร้อมกันนั้นทางผมก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดร่วมประชุมกับท่านนายอำเภอเชียงคำทางนายกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนต่างๆซึ่งก็มีอยู่ สี่ห้า เรื่องนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องถนนเรื่อง
ค่ะ เจ้า
อ่างเก็บน้ำเรื่องฝายเนี่ยนะครับเราก็ได้โอ้ได้จากกันว่าปัญหาอยู่ตรงไหนเราจะแก้ไขจะใดนะครับก็มีทั้งชลประทานมีทั้ง
โอ้ ค่ะ ค่ะ
อบจ.พะเยาซึ่งท่านรองนายกสวัสดิ์หอมนานะครับก็ได้รับปากที่จะมาช่วยแก้ไขอย่างต่างทั้งเรื่องถนนหนทางนะครับชลประทานก็จะไปช่วยดูแลเรื่องฝาย
อ๋อ อ๋อ เจ้า อืม ค่ะ อืม
เพราะนั้นหลังจากเสร็จ งานที่หน่วยบำบัดทุกข์สุขเรียบร้อยแล้วผมก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการซ่อมแซมรางระบายน้ำคอนกรีตนะครับที่ที่บ้านซบสาตำบลร่มเย็นซึ่งได้รับความเสียหายจากอุทกภัย
อ๋อ เจ้า อ๋อ
ในปีที่ผ่านมานะครับปีปีก่อนนะครับแล้วก็ได้เสนอของบประมาณทางกรมทรัพยากรน้ำนะครับได้มาดำเนินการปรับปรุงแก้ไขก็มีความคืบหน้าเกือบ
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วนะฮะก็ช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของความเดือดร้อนในเรื่องของการส่งน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้ไป
ค่ะ ค่ะ
ดูพื้นที่ที่เตรียมจะไปสร้างฝายนะครับ
อ๋อ
ที่ที่จะทำฝายหลวงเพิ่มแถมเนี่ยนะฮะก็ก็ไปหลายๆที่นะฮะก็ได้ประโยชน์ครับ
เจ้า เจ้า อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าช่วงท้ายของรายการผู้ว่าพบประชาชนประจำสัปดาห์นี้นะเจ้า สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ในเดี๋ยวนี้สมัยตามอยากจะให้ท่านผู้ว่าได้ทิ้งท้ายกับปัญหาหมอกควันไฟป่าและก็ภัยแล้งของจังหวัดเจ้า
ครับก็ปีนี้จังหวัดพะเยานะว่าในเรื่องของปัญหาการเผาก็ยังมีความรุนแรงอยู่นะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาปีนี้รู้สึกจะมีสถิติ การเกิดปัญหาหนักกว่าปีที่ผ่านมา
เจ้าเจ้า
โดยเฉพาะปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินมาตรฐานที่เพิ่นกำหนดไว้จะต้องบ่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรของเฮาเกินมาประมาณ
ค่ะ
สิบห้าถึงสิบหก วันละ
โด
นะครับตั้งแต่ต้นเดือนมีนามาวันรู้สึกจะวันที่สี่หรือวันที่หกเนี่ย
เจ้า เจ้า
ต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้วฮะบ่มีเว้นแม้แต่วันเดียว <laughs> ขึ้นขึ้นลงลงแต่ก็เกินมาตลอดนะฮะก็รู้สึกค่อนข้างหนักใจอยู่เหมือนกันนะครับจำนวนพื้นที่ที่พบการเผาหรือมีจุดค่าความร้อนหรือฮอตสปอตที่ดาวเทียมมันจับได้เนี่ย
เจ้า ค่ะ ค่ะ ที่ไหนของเจ้าท่าน
นะครับ
นักๆเจ้า
เอานักหนาปาป้านนะครับจังหวัดพะเยา ตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับก็ตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์ในห้วงเวลาที่เพิ่นฮ้องว่าแปดสิบวันอันตรายที่บ่ต้องการมีการเผาควบคุมการเผานะ
สิบกุมภา ค่ะค่ะ ค่ะ เจ้า
สิบกุมภาพันธ์ถึงสามสิบเมษายนเนี่ยของเฮาเกิดไปแล้วถึงสองร้อยกว่าจุดด้วยกัน
โอ้โห
นะพื้นที่เสียหายแปดร้อยกว่าไร่นะครับซึ่งก็ค่อนข้างรุนแรง
เจ้า เจ้า
นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ในเขตป่า
ค่ะ
พื้นที่เขาสูงที่เข้าออกลำบากแต่ในขณะเดียวกันพื้นที่การเกษตรต้องรุ่งกว่าลูกเกิดขึ้นหนักอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องเกิดจากจิตสำนึก
เจ้า ค่ะ
ความร่วมมือของพี่น้องชาวบ้านเองนะครับถ้าบ่ฟังกันแล้วก็มันก็ปัญหาก็เกิดนะฮะเพราะถ้าเกิดแล้วจะให้ไปไล่ไปดับกันตลอดมันก็เหนื่อยอิดเหมือนกันนะฮะกำลังคนเจ้าหน้าที่ต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือมันก็มีบ่เพียงพอนะฮะนั่นต้องช่วยกันแต่แต่เพราะเราหายใจไปถึงวันนะหันว่ามีการเจ็บป่วยค่อนข้างหนักทางสาธารณสุขจังหวัดเพิ่นก็รวบรวมผู้เจ็บไข้ได้ป่วยกันช่วงนี้มีคนป่วยในเรื่องอากาศที่มันบ่ค่อยดี
ค่ะ ค่ะ
นะมีฝุ่นละอองขนาดเล็กมันมาหันด้วยตานะครับแต่ว่ามันสะสมสูดเข้าไปในร่างกายก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดเป็นบ่สบายกันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเพิ่นมีรายงานว่าเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคมะเร็งด้วยนั้นต้องต้องขอร้องนะครับอย่าอย่าเผากันจนกว่าจะพ้นกำหนดที่เพิ่นของดไว้จนถึงสามสิบเมษายนครับ
เจ้าตรงนี้ก็คือความห่วงใยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะเจ้าท่านผู้ว่าชูชาติกิลแปงเวลาหมดแล้วเจ้าสมัยตามเรากับท่านผู้ว่าคงจะต้องลาท่านฟังกับไปก่อนเจ้าติดหน้าปีกมาปากกันว่าจะเป็นสถานีวิทยุลักนะเจ้าหรือว่าจะเป็นสถานีวิทยุชุมชนแล้วก็เสียงตามสายของส่วนท้องถิ่นที่นี่ขอบพระคุณท่านผู้ว่าเจ้าสวัสดีเจ้าท่านเจ้า
สวัสดีครับ